โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกแล้วผมวันนี้อยู่กับผมนะผม ช่อง เค เจ วัน ทู ช่องอะไรวะ เขาเขาเรียกว่า เค เจ วัน ทู เค เจ วัน เค อ๋อ เค ทู เจ นะทุกคนมันอยู่ เค ทู เจ นะ นะ วันนี้ผมก็ เห็นไหม เวลผมรอไปสองร้อยสิบสามเลยว่านึกงงว่าทำไมพี่เวลเยอะจังแล้วทำไมพี่มีวิชาขาดำแล้วทำไมพี่มีหัวแตกทำไมพี่มีดาบใหม่ผมมีเรื่องจะบอก ไอ้พวกที่ผมมีพวกเนี้ย ผมฟาร์ม ผมบอกไปก่อนเลยผมฟาร์ม อุ้ยไปตีบอสดีกว่า แล้ววันนี้ผมจะไปสุ่มผลแจกคนดูนะทุกคนใครได้นี่ ผมก็จะให้ไปเลย ถ้าผมได้ผลพระผมก็ไม่ให้อ่ะ อืม แต่ผมตัดไปตอนที่ มี skill นะพวกนั้น อืม เราต้องโหลด skill ด้วยนะ คนแรงแรงจริง นี่นะเราใช้ฮาคิเกาะ อุ้ย คือผมไม่ใช้ฮาคิเกาะนี่แบบผมตายไปตั้งนานแล้วนะ โอ้โห ชนะอย่างขาดลอย โคตรยากบอสที่เนี่ย บอสคนนี้โคตรยาก ถ้าจะไปนับภาษาอะไรเกาะ เกาะอะไรวะ แล้วจะนับภาษาอะไรกับบอสรอครับ ผลพระนี่คือแบบมันเป็นผลที่ตีบอสโคตรง่าย เออโคตรง่ายจริง ถ้าผมได้ผลพระนี่เดี๋ยวผมจะมาแจกคนดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ไม่ผมตัดคลิปก่อน ผมตัดคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ย ทีนี้ผม ก็จะให้ทุกคนรอนะ ว่าผมจะมา เดี๋ยว ผมลืมอ่ะมีเกาะอันนั้นอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เกาะสกายเปียนะนี่ทุกคนเกาะสกายเปียอยู่ฝั่งนู้นนะ โอเคมาแล้ว นี่ก็สกายเปรียนะทุกคน ที่ที่มันขายอันนั้นน่ะ ขายอะไรวะ อ๋อ ขายหมัดนะทุกคนที่ที่มันขายหมัดนะ ไป วันนี้เราจะไปทำการฟาร์มเงินน่ะ แจกผลให้คนดูนะ ถ้าผมได้ผลพระนี่เดี๋ยวผม จะแจกให้คนดูอีกทีนึงนะ ไม่ผมต้องตัดผมลืม จะเจอตอนแบบสมมุติได้เลย ไม่ มันไม่นานนี่หว่า โอเค มาแล้ว นี่ มา มันต้องมารับ quest ก่อน quest นะไม่ใช่เครส quest ไม่ใช่เครส ไม่ใช่เครสโทรศัพท์สักหน่อย เดี๋ยวสปาไว้ด้วย โอเค มา รับภารกิจก่อน ให้จากการ ประมาณ เจ็ดตัวไป เอา เอา กระเด็นเลยอ่ะ เมื่อกี้ ล่วงมาเลยอ่ะ เมื่อกี้ล่วงมาไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน ไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆผมเล่นออกสตาร์ด้วยแต่ดีนี่ผมให้เพื่อนไปแล้ว รอบนี้ผมก็มาฟาร์มเรื่องให้เพื่อนก่อน เนี่ยผมมาฟาร์มประจำนะ ก่อนนะ จริงๆผมไม่ขึ้นฟาร์มก่อน เกาะอื่นได้เลยนะแต่ผมต้องเลือกสองร้อยยี่สิบก่อน มีบัญญาเป็นอาวุธโลกชิดได้พิสูจน์แปลว่า ลองอีกอย่างของเราวะ มีคูณสองด้วยเงินแปดพันกลายเป็นหมื่นสี่นะ เงินหมื่นห้าก็กลายเป็นสามหมื่นถ้าเรามีคูณสอง คูณสอง ถ้ามีคูณสองนี่ชีวิตง่ายดายขึ้นมาเยอะเลยอะ ทุกคนจริง ใครที่ ไปดูคลิปที่ผมทำอะที่แจกโค้ดอะ คนดูเป็นร้อยอะผมขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ผมขอบคุณมากเลย ผมแบบไม่เคยแบบมีการดูแบบเยอะขนาดเนี้ย คลิปหลักอะไรนะผมไม่เคยเลยนะ อีกสี่เวลผมก็จะสามารถไป ตีเกาะนู้นได้แล้วทุกคน สี่เวลผมตีเกาะนี้ได้ ตอนแรกอะผมมาเกาะนี้เลยตอนเวลแรกๆอะ มา ไม่รู้ใครจะได้ผลไปเดี๋ยวไปดูกัน ถ้าได้ผลพาผมก็อึ้งนะ มา โอเคได้ผลแล้ว ถ้าผมได้ ผล dark ก่อนผลมืด ทุกคนผมได้ผลมืด ดีปะวะ ไม่รู้เราจะไปให้ คนเกาะเริ่มต้นนะ ผมแบบจะไปแจกคนดูนะ ใครได้ไปมาดูกัน อืม อย่า เฮ้ยตีไม่พังได้ไงวะ เดี๋ยวว่าโชคดีนะ ไปไปแจกผลให้คนดูกันไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่านะ ถ้ามีคนก็ ฮะ ไม่มีคนว่ะทุกคน ไงทุกคน เอาผลมาให้ ผมเอาผลมาให้นะ นี่ บอกเขาได้ไปเขาต้องดีใจนะ เยส ขอโทษ เดี๋ยวผมจะจัดการเขา เรายังไม่จัดการกว่า แต่ผมเป็นคนใจดีนะผมเอาผลมาให้ กินได้เลยลูก พี่โบเอา <laughs> ไม่เอาอะทุกคนผมไม่เอานะ ผมไม่อยากได้จริงผลรักอะผมไม่อยากได้ ผมชอบผลแสงมากกว่าผลแสงผมฟาร์มประจำนะ โลร้อยกว่าแล้วเนี่ย ขาดำ ใช่ขาดำต้องเวลร้อยห้าสิบกิจุ มันจะเยอะเกินไปแล้วนะ เขาบอกให้จัดการพวกนี้ไปจัดการ ทำไมเขาไม่ตายอ่ะ อ๋อตัวอื่นตายนี่หว่า ไอตัวนี้ไม่ตายทุกคน
ก็หนูไม่ลงอ่ะแต่แม่นานมากเลยอะแม่นานนาน
ไป โอเคทุกคนเมื่อกี้ตัดไปก่อนนะ ก็เพราะว่า มากวนพี่ผมมากวน มากวนแปะเอียงก็ไม่รู้ สำหรับคลิป นี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะดีใจไหม แต่เขาออกเรือไปเลยอ่ะเอ้า เขาใช้ผลน่ะ ตายไปซะ กังคงไม่ เดี๋ยวผมซื้อเรือให้เขาดีกว่า น้องพี่ซื้อเรือให้ ให้ ซื้อเรือให้ <laughs> ซื้อเรือให้เขานะ <laughs> ไปเราจะไปเกาะ ก็เป็นนี่เลยเกาะนี้เกาะสกายเปียนะ ก็คือเหมือนเราฆ่าตัวตาย <laughs> อือโอ้โอ้ อ่ะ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 คังคมไม่รอดเรือ อย่าเปลืองดอนวันรุ่งขึ้นใครจะนำทัพองศา เขาขยี้ โอเค เห็นที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับผม ครับ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้า